วันนี้พานิกกี้มากินตำปลาครับผมอยู่บ้านครับผมตำปลานี่ผมผมซื้อผู้เดียวเลยนะครับผมนิกกี้ไม่ได้ออกสักบาทเลยครับผม
ถ้าอันอันจะพูดขนาดนี้นะกูว่ากูกลับบ้านดีกว่า
นี่คือโลกคู่ขนาน ชื่อว่าโลก สามดี โลกที่เต็มไปด้วยยูทูบเบอร์ คนที่เกิดมาในโลกนี้จะถูกเค้นหาความสามารถพิเศษตั้งแต่เด็ก เพื่อจะทำคอนเทนต์ และกลายเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดัง คอนเทนต์มีให้ทำมากมายก่ายกอง อาทิเช่นคอนเทนต์เด็กเต้นน่ารัก ไปจนถึงคอนเทนต์ผู้ใหญ่เต้นตามสี่แยกไฟแดง คอนเทนต์นอนแผ่ร้องแอ อูแวะ อูแวะ
นอนแผ่ร้องแอนอนแผ่ร้องแอนอนแผ่ร้องแอ
คอนเทนต์มาเดอร์พี่น้องกินเข่า เป็นคอนเทนต์ที่นิยมมาก สำหรับคนไม่ค่อยมีต้นทุน เพราะแค่มีกับข้าวก็ทำคอนเทนต์ได้แล้ว ยิ่งคอนเทนต์ทำง่ายเท่าไหร่ คนก็แห่มาทำกันเยอะ ทำให้คู่แข่งเยอะ จึงได้มีการกินอะไรแปลกๆเพื่อเรียกยอดวิว
แสบๆเลย ช่วงนี้ก็ฤดูมันแหละเนาะพี่น้องเนาะ มานานๆทีวุ่นอึงจ้าวุ่นอึง
คอนเทนต์เอาคลิปคนอื่นมาดูแล้วนั่งหัวเราะ
ฮะ อะไรทำเพื่อ เรียบร้อยฮะ ขี้แตกเฉียบเฉียบเอาไปเลยสองเฉียบ ยังไงก็ฝาก เอฟ ซี ไปช่วยติดตามช่องต้นคลิปกันด้วยนะครับเฉียบเฉียบ
ถือเป็นการโปรโมทช่องตัวเองไปในตัว ยูทูบเบอร์ช่องเล็กๆจะดีใจมาก ถ้าช่องใหญ่ๆเอาคลิปตัวเองไปนั่งหัว ละครสั้นคุณธรรม
สงสัยจะเล็กนิดเดียวด้วย
ผมไม่เล็กนะครับ
นอกจากคอนเทนต์โชว์ตัวแล้วยังมีคอนเทนต์ที่คนทำอยู่เบื้องหลังด้วย อย่างเช่นนักวาดการ์ตูน และเมื่อคุณดังแล้วจะมีแฟนคลับ และกลุ่มเกรียนคีย์บอร์ด มาคอมเมนต์ แฟนคลับก็จะเม้นไปทางพลังบวกให้กำลังใจ ถ้าเป็นตัวละครในเกมก็คงเป็นตัว support คอยฮิวใจให้พวกยูทูบเบอร์ หรือเรียกชื่อย่อๆว่าฮิวไข่ เพราะให้ความรู้สึกอบอุ่น เหมือนแม่ไก่กำลังฟักไข่ ส่วนเกรียนคีย์บอร์ดจะเม้นตัดกำลังใจ พิมพ์เหมือนรู้แต่จริงๆแค่รั่ว หรือฉายา นักรั่ว โปรไฟล์จะเป็นอวตาร นั่นแหละใช่เลย นักรั่ว
คลิปปยอว่ะไร้สาระที่สุด
พี่ว่าไงนะ
การ์ตูนของเองอ่ะไม่ตลกเลยสักนิด
ขอโทษครับพี่ที่การ์ตูนผมไม่ตลก
เออดีรู้จักมีความสัมพันธ์ทางไมตรีมึงรู้ไหมว่ากูน่ะเป็นใครกูน่ะเป็นคนดูคนดูก็คือพระเจ้ามึงเข้าใจไหมกูคือพระเจ้ายังไม่เรียกกูว่าพระเจ้าอีก
ครับพระเจ้า
มึงขยับมาใกล้ๆดิเดี๋ยวกูจะให้ของดี นี่แน่
ว้าว ของดี
กระสุนขี้มูก
อ่า ชื่นใจ
ถ้ายอมขอโทษเกรียนคีย์บอร์ด เขาก็จะยิ้มเยาะดีใจ และคิดว่าตัวเองคือพระเจ้า
มึงขยับหนามาใกล้ๆกูดิ
ครับพระเจ้า
เออว่ะปากมึงนี่เหมาะกับสีแดงจริงๆ เฮ้ยมึงอะคลิปปยอว่ะไม่ตลกเลยสักนิดเลิกทำช่องไปซะ การ์ตูนมึงอะไม่ตลกสักนิดกูนึกว่าแต่ดูสารคดีสูยช่องหนึ่งก็ไม่ได้ทำโคตรตลก
ไม่ชอบกูมึงก็เลื่อนผ่านมึงจะมาดูทำไมชอบช่องไหนมึงก็ไปดูช่องนั้น
มึงกล้าเถียงกูนี่มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใครนี่กูคือคนดูกูคือพระเจ้าถ้าไม่มีคนดูมึงจะมีวันนี้ไหม
มึงขยับหนามาไกลๆกูหน่อยดิพระเจ้า
มึงจะสาธุเก้าๆนี่
นี่แน่
โอ้ทำไมมึงทำกับคนดูแบบนี้
อืมขออีกสักทีเถอะ
ถ้าไม่มีคนดูมึงจะมีวันนี้ไหมซ้ายขวานี่แน่กูลบได้
ถ้ากูไม่ทำคลิปแล้วมึงจะได้มาเม่นแบบนี้ไหม
กูจะเลิกติดตามมึงทุกช่องทางกูจะบล็อกมึงด้วย
เดี๋ยวมึงไม่ได้ติดตามกูอยู่แล้วก็แค่อยากเม่นเท่ๆให้สาวกรี๊ด
แต่ถ้าคุณไม่ยอม และลุกมาตอบโต้ คุณจะกลายเป็นคนผิดทันที เข้าแผนที่เกรียนคีย์บอร์ดวางไว้ แล้วเขาจะเรียกเพื่อนๆเขามารุมด่าคุณ บางคนทนรับไม่ไหวก็เลิกทำช่องไปเลยก็มี
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูไปเปลี่ยนแอดเข้าแป๊บเดี๋ยวกูมาด่ามึงต่อ
แบบสามมิติตอนเกิดชาตินี้พี่ต้องเป็นยูทูบเบอร์
อันอัน เด็กหนุ่มผู้ที่ฝันอยากจะเป็นยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งของโลก แต่เขาขี้ค้านตัวเป็นขน เขาจึงนอนแผ่ร้องแออยู่บ้าน
นอนแผ่ร้องแอ นอนแผ่ร้องแอ
จนเวลาผ่านไป ทำให้เขาเข้าวัยกลางคน แล้วเขาก็เริ่มหางานทำ เพราะเขาไม่มีจะแดกแล้ว
หิวข่าวหิวข่าวหิวข่าว
ชายคนนี้ชื่ออันหรือฉายา อัน ผักกระถิน เพราะเขาชอบกินตำป่าและเม็ดกระถินติดฟัน แห่แห่ เขาเคยมีบ้านหลังใหญ่อยู่ในเมือง เพราะเขาตัวคนเดียวไม่มีญาติพี่น้อง และเขาเป็นคนป่าไม่ค่อยได้เข้าสังคม เขาจึงตัดสินใจมาอยู่ที่ทุ่งนาคนเดียว เพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย ด้วยความที่เขาไม่มีงานทำและอาหารก็เริ่มหมดไปทีละนิด เขาจึงตัดสินใจทำงาน โดยขี่รถส่งคนในละแวกนั้น แต่คนก็ไม่ค่อยมี ทำให้หาเงินไม่ได้
ตาแกจะไปไหนเดี๋ยวผมไปส่ง
ตาไม่ได้พกตังมา
สับตูด
ยังจะมาส่งตาอีกตาเกรงใจจริงๆ
ไม่ไปไหนดอกทางเดียวกันที่ตาถืออยู่น่ะตำป่าใช่ไหมเอาตำป่ามาแทนก็ได้
เอาไป
และเขาชอบดูรายการมาเด้อพี่น้องกินข่าว
มาเด้อพี่น้องกินข่าวอุ่นอึ่งจ้า
เขาจึงฝันอยากจะทำช่องบ้างเขาก็เลยทำคลิปมาเด้อพี่น้องกินข่าวลงช่อง
สวัสดีครับผมวันนี้พานิกกี้มากินตำปลาครับผมอยู่บ้านครับผมตำปลานี่ผมผมซื้อผู้เดียวเลยนะครับผมนิกกี้ไม่ได้ออกสักบาทเลยครับผม
ถ้าอันอันจะพูดขนาดนี้นะกูว่ากูกลับบ้านดีกว่า
และเริ่มมีผู้ติดตาม สองสาม คน และกับข้าวที่เขากินก็เริ่มหมดแล้วเขาไม่มีตังจะซื้ออาหารมารีวิวแล้ว
กูไม่มีตังค์จะซื้อตำป่ามาทำคอนเทนต์แล้ววะเอาไงดีวะ
มึงก็ไปหารีวิวตามร้านข้าวอะเผื่อเขาให้กินฟรี
ใช่ผมเห็นช่องดังๆก็ทำกันได้กินฟรีแถมได้ตังค์ด้วย
เขาจึงตัดสินใจออกไปหารีวิวตามตลาดนัดเพื่อจะเจอคนใจดีให้อาหารเขากินฟรีเพื่อแลกกับที่เขารีวิวร้านอาหารให้
สวัสดีครับขออนุญาตว่าวไทยนะครับวันนี้ก็อยู่แถวตลาดแถวบ้านผมนะครับเฮ้เฮ้เฮ้
มาจ้า ลูกชิ้นเนื้อสมหวังจ้า เนื้อแท้ๆเลยจ้า
ตอนนี้เราก็อยู่ตรงหน้าร้านสมหวังนะครับเฮ้นี่ครับร้านสมหวังครับสมหวังลวกชิ้นเนื้อเฮ้ก็เป็นลูกชิ้นเนื้อแท้นะครับ
สวัสดีค่ะ ชอบแบบไหนเลือกเลยจ้า ไม้ละสิบบาทจ้า
ดูเหมือนเจ้าของร้านเพิ่นจะไม่รู้จักผมนะครับเฮ้
มาเลือกดูก่อนได้จ้า
ถ้าเพิ่นรู้ว่าผมเป็นใครคงจะตกใจมากเลยครับท่านผู้ชมจ๊ะเอ๋เฮ้
พี่เป็นคนดังเหรอคะ
ผมเป็นผมเป็นดาราครับเป็นศิลปินครับวันนี้จะมารีวิวร้านให้ฟรีครับ
อ๋อ ดีเลยค่ะ งั้นเอาไปลองชิมฟรีเลยค่ะ
เพิ่นให้ผมกินฟรีอันนี้เอิ้นอะไรครับ
ลูกชิ้นเนื้อค่ะ เนื้อแท้ๆเลยค่ะ
ลวกชิ้นเนี้ยครับทุกคนเดี๋ยวมาลองชิมกันงับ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 แซ่บครับแซ่บมากครับแซ่บอันแท่งยาวๆนี่ลวกชิ้นอะไรครับ
อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นเนื้อแบบไส้กรอกค่ะ ชิมได้ค่ะ
สวัสดีครับอันนี้ปลาอะไรเหรอครับ
ปลากระโฮกจ้า ยี่สิบทู
แพงแท้ร้านที่แล้วเพิ่นให้ผมกินฟรี
งั้นเอาไปกินฟรีเลยค่ะ ฝากรีวิวร้านด้วยนะคะ
อันนี้เอิญขนมมีหยังครับเอื้อย
ไม่ใช่ขนมค่ะ เป็นพิซซ่าค่ะ
เดี๋ยวผมช่วยโปรโมทให้ครับคนดูเป็นล้าน
เป็นร้านเลยเหรอพี่ งั้นพี่เอาไปกินฟรีเลยค่ะ ฝากร้านด้วยนะคะ
คาซิดึงอันนี้เอิญคาซิดึงใช่ไหมครับ
คัสซีดึงอะไรของมึง อันนี้มันราเมง
ผมเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังมีคนติดตามเป็นหมื่น
กินฟรี กินฟรีไปเลยค่ะ
ถ่ายทำไม มาจากช่องไหนนี่ มีใบอนุญาตหรือเปล่า
ช่องอันผักกระถินครับพี่มีคนดูทั่วโลก
แม่นนี่งั้นกินฟรีไปเลย
และผลตอบรับดีมาก เพราะทุกคนในตลาดใจดี ให้เขากินฟรีตลอด เขาได้แต่ยิ้มและหัวเราะ แห่แห่ เวลาผ่านไป เขาเริ่มมีผู้ติดตามหลักหมื่น และเริ่มมีช่องใหญ่ๆชอบเขา และมาหาเขาถึงบ้าน บางคนก็พาเขาไปสับโดด
ไอ้หลังอ่าน เอฟ ซี กูให้พามึงไปซับโดดว่ะ
ไม่ไปดอกช่องมึงน่ะช่องอับปรีมึงจะเอากูไปหาใช่ไหมกูอายเขา
ซับโดด
ให้กูตั้งห้าร้อยไม่ไปก็ได้นี่
ซับโดด
บางคนก็มาหาเขา แต่ไม่มีของกินมาให้ เขาจะโกรธมาก เพราะเขาหิวเข่า
กูบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามาหาตอนดึกๆถ้าจะมาก็เอาของกินมาด้วยกูหิวข้าว
บางคนไม่ชอบเขา ก็ว่าเขาขอแดกฟรี แต่เขาไม่สนใจ เพราะคติประจำใจเขาคือ ชีวิตต้องดิ้นรนเพื่ออยู่รอด เขาไปรีวิวร้านบ่อยๆ พวกพ่อค้าแม่ค้า ก็เริ่มกลัว บางคนก็ติดป้ายให้ระวังคนขอแดกฟรี ทำให้เขาทำคอนเทนต์นี้ยากขึ้น
เมื่อวานมีคนเดินถือกล้องเราบอกว่าตัวเองเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังว่ะ
แล้วแกว่าสิไงใช่นักรีวิวจริงๆไหม
ฉันไปสืบมาแล้วมันเป็นพวกหลอกกินฟรีไอ้ห่าเอ้ยกูตังงิดตังงิดตั้งแต่ว่าคัดที่ดึงเลยแหละ ยูทูบเบอร์บ้าอะไรคัดที่ดึงคัดที่ดึง
ดูทรงแล้วเหมือนคนไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันด้วย
ลูกชิ้นเนื้อแกล่ะโดนหรือยังระวังเด้อรีบกลับไปดูร้านไปโดนแดกฟรีหมดละวะปะนี่
ได้ได้เดี๋ยวตาไปดูร้านก่อน ต้องรีบไปบอกอีหนูแล้วเดี๋ยวจะโดน พวกมิจฉาชีพมันหลอก ซับโดด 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 มอบมอบ
ลาโมลาโมลาโมสับโดด เน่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 น้ำสับโดด
เป็นไงบ้างอีหนูเอ้ยวันนี้ขายดีไหมในตลาดเขาลือกัน ว่ามีไอ้ยูทูบเบอร์มาขอแดกฟรีอะเอ็งได้เจอบ้างไหม
มีด้วยเหรอคะตาวันนี้ไม่เจอเลยค่ะรอดตัวไปนะคะ
แซ่บมากครับแซ่บอันแท่งยาวๆนี่ลวกชิ้นอะไรครับลวกชิ้นสวัสดีครับ
เขาจึงเปลี่ยนแนวใหม่ เขาไปเจอช่องหนึ่งทำคลิปจีบสาว เขาจึงอยากทำบ้าง
เงินยี่สิบบาทกับกล่องปริศนาเลือกอะไรครับ สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่แถวมอแถวบ้านผมนะครับจะมาเดินหาจีบสาวกันนะครับเจอแล้วครับเจอผู้สาวแล้วเจอผู้สาวอยู่สามคน
เย็นนี้จะไปหากินหมูกระทะกันไหนดีว่าหมูเอง
ผู้สา วเด้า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 
วันนี้คุณต๊ดในลิฟต์อาจารย์ประสิทธิ์ก็อยู่ด้วย <laughs> โอ้ โรคจิตแล้วนะมายืนเด้าอะไรตรงนี้
ผู้สาวมักผมจี๊ดจ๊าดกันใหญ่ แบบนี้ต้องเดาโชว์ สวัสดีครับ ผมมีเกมมาให้เล่นเงิน ยี่สิบบาทกับกล่องปริศนาเลือกอะไรครับ
ก็ต้องกองปริศนาอยู่แล้วปะจะเอามาทำไมยี่สิบบาท
น้องเขาเลือกกล่องปริศนานะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน
ไอ้หานี่เอวมึงเป็นไอ้นะสันนิบาตนี่ เปิดเลย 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 อู้กล่องโคตรใหญ่ข้างในมีของดีแน่เลย
จ๊ะเอ๋ผู้สาว
เออเดี๋ยวนะโรคจิต อืมสักทีเถอะ
แต่ผลตอบรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะถ้าเราหน้าตาดี โลกก็จะใจดีกับเราเสมอ แต่ถ้าเราหน้าตาไม่ดีก็กลายเป็นคนโรคจิต และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของนายอั๋น ผักกระถิน ถ้าคนดูไม่บล็อกกูหมดก่อน ก็อาจจะมีภาคสอง ขอบดักที่รักชมจนจบ อย่าลืมเม้นสาธุเก้าสิบเก้ากันด้วย